สวัสดีค่ะ ก็วันนี้ก็ ไปซื้อผลไม้ค่ะ เรียกว่าอยากกินส้ม รถเขาจอด ตรงหน้าคอนโด
เดินไปซื้อผลไม้
เลยเดินดูว่ารถ เห็นแวบๆเมื่อกี้ว่าจอดอยู่ที่เซเว่น
เฟรดอยากกินส้ม นึกว่าแต่มีทางโน้น มาดูผลไม้ค่ะว่าเราจะได้อะไร ว่าจะมีส้มไหม กับส้มโอ แกว่าแกอยากกินส้มโอ อยู่หาด โอ้มีแล้วเจอแล้ว นั่นเจอแล้วค่ะ จอดอยู่นี่รถจอดเขาจะขายแบบ ขับรถขายตามหาดจอมเทียนอย่างนี้ เห็นจอดแล้ว ว่าจะมีส้มไหมดูก่อน พี่มีส้มไหม
ไม่มีครับผม วันนี้ไม่ได้เอาส้มมา
มีรถอีกคันหนึ่งไม่ได้มาเหรอ มี ได้แล้ว ได้ส้มกับมะม่วง โอเคค่ะ คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะคะ จะกลับบ้านแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ